หนุ่มวัย 20 ปียอมลงทุนตัดเท้าตัวเองหวังใช้โควตาคนพิการเข้าเรียนหมอหลังผิดหวังเพราะสอบตกซ้ำซากสุดท้ายโป๊ะแตกข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่กลายเป็นข่าวช็อกทั่วโลกเมื่อความกดดันจากการแข่งขันทางการศึกษาในประเทศอินเดียพุ่งสูงอย่างมากจนทำให้ชายหนุ่มวัย 20 ปีตัดสินใจสละเท้าหนึ่งข้างเพื่อต้องการเข้าเรียนคณะแพทยศาสตร์โดยใช้สิทธิคนพิการหวังสานต่อความฝันและความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวทว่าเรื่องราวกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่เมื่อพี่ชายโร่ไปแจ้งความว่าน้องชายถูกกลุ่มชายปริศนารุมทำร้ายในหมู่บ้านจนเท้าขาดไปหนึ่งข้างและเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่สืบสวนกลับพบพิรุธเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากโดยเฉพาะแผลที่เท้าของชายหนุ่มวัย 20 ปีมีรอยถูกตัดอย่างปราณีตเรียบร้อยซึ่งผิดกับร่องรอยที่เกิดจากการถูกใช้อาวุธมีดคมเลื่อยตัดจากกลุ่มคนร้ายนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบกระบอกฉีดยาชาตกอยู่ในทุ่งนาใกล้กับจุดเกิดเหตุหลักฐานดังกล่าวบ่งชี้ว่าอาจมีการใช้ยาเพื่อระงับความเจ็บปวดก่อนลงมือตัดเท้าตัวเองเจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่าหนุ่มวัย 20 ปีพยายามให้การสับสนกับเจ้าหน้าที่แต่ไดอารี่ส่วนตัวของเขาที่เขียนบันทึกถึงการมุ่งมั่นเข้าเรียนแพทย์ให้ได้ภายในปี 2026 และคำให้การของแฟนสาวที่ยืนยันว่าเขามีสภาวะเครียดจัดจากการสอบไม่ผ่านถึง2ครั้งและเคยพยายามขอใบรับรองความพิการมาแล้วหลายครั้งแต่ถูกปฏิเสธจึงเป็นหลักฐานและที่มาสำคัญของแผนการตัดเท้าตัวเองเพื่อหวังชิงโควตาผู้พิการ 5% ตามกฎหมายของอินเดียในการได้เข้าศึกษาต่อแม้ตำรวจจะมั่นใจในพยานหลักฐานว่าหนุ่มวัย 20 ปีเป็นคนลงมือตัดเท้าตัวเองเพื่อหวังได้โควตาผู้พิการในการเข้าเรียนคณะแพทยศาสตร์แต่ในกรณีเช่นนี้มีความซับซ้อนทางข้อกฎหมายอยู่มากสมควรเอาผิดในข้อหาใดได้บ้างอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่มองว่าการที่เขาต้องสูญเสียเท้าไปจริงๆและยังไม่พบอวัยวะส่วนที่หายไปประกอบกับความฝันที่อยากจะเป็นแพทย์ต้องพังทลายลงพร้อมสถานะผู้ต้องหาอาจเป็นการลงโทษที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่าการติดคุกขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ